The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Mad Ghost ในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนนะครับ ทุกความเชื่อมีเรื่องเล่าทุกตำนานมีความหลอน วันนี้ผมธเนศ ธนัชพงศ์เสนอเรื่อง เตียงกู คือเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองนะฮะเมื่อย้อนไปเมื่อประมาณสัก12ปีก่อนเนี่ย ตัวผมเองได้เข้าโรงพยาบาลนะฮะ คือผ่าตัดนะฮะผ่าตัดก้อนซีสต์เล็กๆบริเวณสะโพกนะฮะคือมันเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันรำคาญมากๆเราก็เลยอยากว่าให้ไปผ่าออก ทีนี้หมอก็นัดวัน แล้วตัวเราเนี่ยต้องไปนอนโรงพยาบาลก่อนนะครับ คือการนอนโรงพยาบาลเนี่ยมันก็ นะฮะเพราะว่ามันเป็นอาการที่ไม่หนักเราก็เลยเลือก เป็นห้องรวมนะฮะห้องรวมคือก็อยู่กันเยอะเลยฮะ ทางซ้ายนี่4เตียงทางขวา4เตียงแล้วก็มี3แถวนะฮะ แถวกลางก็แถวแรกนี่ก็เป็นอาการหนัก คนที่มีอาการหนักก็จะอยู่เตียงแรกๆใกล้ๆวอร์ดกับพยาบาล ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็อยู่แถวที่3พอเข้าไปพอเราไป ตรวจเลือดแล้วก็เช็คความดันแล้วก็เอ็กซเรย์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ประมาณสักบ่ายสาม พอบ่ายสามเนี่ยเราก็บอกว่าเราขอห้องอยู่ห้องรวมก็ได้เพราะว่ามันเป็นการผ่าตัดเล็ก แล้วก็ คือมันแค่นอนแค่คืนเดียวแล้วพอผ่าเสร็จอะไรเสร็จก็กลับบ้านได้นะฮะเป็นการผ่าตัดเล็กแต่ว่าก็ต้องมานอนโรงพยาบาล1คืน ทีนี้ตัวเราเนี่ย พอถึงเวลาบ่ายสามตามที่หมอนัดเพราะว่าจะต้องขึ้นไปที่ห้องพักแล้ว ปรากฏว่าหมอบอกว่าให้รออีกสักครึ่งชั่วโมง เพราะตอนนี้เขากำลังเคลียร์เตียง กำลังทำความสะอาดเตียงเพื่อให้เรา ได้เข้าไปพักนะฮะ พอถึงประมาณสัก4 โมงเย็นเนี่ยเราก็เดินทางเข้าไปพัก เดินทางเข้าไปพักเนี่ยเป็นอยู่ริมสุดเลยนะฮะอยู่ริมสุดติดหน้าต่างเลยแล้วก็เป็นห้องพัดลมฮะตอนนั้น ก็แถวนั้นก็มี4เตียง แล้วด้านขวาก็มี4เตียงแล้วตรงกลางก็เป็นห้องน้ำ เราก็เดินทางเข้าไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วเราก็เหลือบมาเห็นทางด้านขวามือเราเนี่ยปรากฏว่ามันมีเด็กหนุ่มอยู่คนนึง ซึ่งก็น่าจะไม่ใช่คนไทยนะฮะน่าจะเป็นคนต่างด้าว เราก็เลยทักทายตามปกตินะฮะ เขาก็พูดไทยได้เขาก็คุยกับเรา เราก็บอกว่าน้องมาทำอะไรเขาก็บอกว่าเขามาผ่าตัดไส้ติ่ง แต่เนี้ยผ่าตัดไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็เรากำลังพักฟื้นอยู่ เราก็ได้ความเช่นนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เราก็เลยเข้านอน พอเข้านอนเนี่ยเราก็เป็นคนไข้ที่รอผ่าตัดในตอนเช้านะฮะก็ต้องอดข้าวอดน้ำแล้วก็ไม่ได้ให้น้ำเกลืออะไรนะฮะเราก็แบบสบายๆก็นอนไป พอนอนไปเนี่ยมันจะมีม่านรูดนะม่านรูดแปลว่าปิดระหว่างเตียงนะฮะคือจะเป็น4เตียงก็จะมีม่านเวลาเขาทำแผลทำอะไรก็จะมีม่านเนี้ย คอยปิดคอยเปิดอยู่ตลอดนะ ทีนี้ระหว่างที่นอนเนี่ย เราก็ไม่ได้ปิดม่านเพราะว่า อยากให้อากาศมันถ่ายเทนะฮะมันเป็นห้องพัดลม ก็เปิดพัดลมเพดานนะฮะเป็นพัดลมเพดานก็ เป่าอยู่ พอระหว่างที่นอนไปสักพักเนี่ย ประมาณสัก3 ทุ่มเนี่ย มันปรากฏว่ามีคนเนี่ย ลากสายน้ำเกลือ มันจะเป็นเสาน้ำเกลือนะฮะถ้าเกิดใครอยู่โรงพยาบาลเนี่ยน่าจะรู้ดี มันจะเสียงเป็นคนที่ เหมือนลากเสาน้ำเกลือไปด้วยแล้วก็ มีน้ำเกลือห้อยอยู่มันจะเสียงดังแก๊กแก๊กแก๊กเป็นล้อเลื่อนนะฮะ คือลากมา เราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเขาก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำ ก็เป็นคนที่มีอาการระดับปานกลางอาการหนักแล้วก็มีคนที่ใกล้จะหายแล้วใกล้จะออกโรงพยาบาลแล้วก็มาอยู่แถวที่3ทีนี้ระหว่างที่เรา ได้ยินเนี่ย เราก็ไม่คิดอะไร แต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันเหมือนเสียงเนี้ย มันค่อยๆมาหาเรา เสียงแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็เดินมาจนสุดเตียง พอเดินมาจนสุดเตียงเนี่ยปรากฏว่าไอ้น้องที่อยู่ขวามือเราเนี่ย มันลูดม่านปิด มันลูดม่านปิดอ่ะอยู่ดีๆมันก็ลูดพืดเลย เราก็ตกใจว่าไอ้น้องอยู่ดีๆมันลูดทำไมแล้วมันลูดแรงมากเลย เราก็เลยหันหน้ามาเพราะหันตะแคงออกข้างฝานะฮะ ก็เลยหันตะแคงมาอีกทางหนึ่ง ปรากฏว่ามันมีคนแก่อยู่คนหนึ่งนะ ถือเสาน้ำเกลือมาแล้วก็ เห็นสายน้ำเกลือติดอยู่ที่มือ แล้วก็ยืนนิ่งๆไอ้เราก็เอ๊ะทำไมลุงมายืนอย่างนี้ เราก็เลยเอ่ยปากทักไปว่า ลุง ลุง กลับเตียงผิดหรือเปล่า ว่าตรงนี้มันเป็นเตียงผมนะลุงอยู่เตียงไหน สงสัยลุงเข้าซองผิดอ่ะเพราะว่ามันมีแถว2แถว3แถว1อ่ะนะ นี่คุณลุงท่านเนี้ยเขา ค่อนข้างจะมีอายุมากแล้ว70ขึ้นนะ เขาก็ยืนนิ่งๆเลยแล้วเขาก็ไม่ทำอะไร สักพักเนี่ยเขาก็เลยเดินวนกลับไป ไอ้เราก็คิดในใจว่าสงสัยลุงเขาคงลืม ก็เลยนอนต่อไป พอนอนต่อไปเนี่ย พอจะเคลิ้มๆหลับ ได้ยินอีกแล้ว ได้ยินเสียงว่ามีคนลากเสาน้ำเกลือเนี่ย มาหาเราอีกแล้ว ไอ้เราก็เลยงงว่าเอ๊ะ ใครนะเดินมาหาเราอีกเพราะว่าเสียงเนี่ยเวลาที่เขาเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกจากห้องน้ำเนี่ย มันก็จะเดินตรงไปในที่ที่อื่นนะฮะ แต่เราเป็นเตียงสุดท้ายเนี่ยมันไม่น่าจะมีใครเดินมาหาเราได้ เราก็เกิดตกใจนิดหน่อยแต่ว่า ก็เลยหันไปมอง ในขณะที่ม่านเนี่ยที่ไอ้น้องท่านนั้นน่ะ เขาปิดอยู่นะฮะยังปิดอยู่เหมือนเดิม ปรากฏว่าเป็นลุงคนนี้อีก เราก็ตกใจนะฮะเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรฮะคิดว่าเอ๊ะลุงคงลืมเปล่า ก็เลยเอ่ยปากถามว่าลุงอยู่เตียงไหน ลุงลืมหรือเปล่าเนี่ยรอบที่สองแล้วนะ ลุงก็เลยเอ่ยปากพูดว่า นี่มันเตียงกู พูดเสียงดังนะฮะ ทีนี้เราก็เลยเอ๊ะตกใจ ลุงนี่สงสัย จะเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือเปล่าเราก็แอบคิดอย่างนั้นนะฮะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะสงสัยลุงเนี่ยลืมจริงๆเราก็เลยลุกจากเตียงเราเนี่ยแล้วก็เดินผ่านลุงเนี่ย เพื่อไปดูนะว่าเตียงไหนว่างบ้าง เราก็เห็นว่ามันมีคนนอนกันเต็มหมดเลย เราก็เลยไปบอกที่วอร์ดพยาบาลนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีสายน้ำเกลือแล้วก็เดินได้ตามปกติ บอกว่า มีลุงท่านหนึ่งเนี่ยเขา มาหาเตียงนะฮะสงสัยเขาจะลืมกลับเตียงไม่ถูกหรือเปล่าคุณพยาบาลช่วยไปดูหน่อย พยาบาลเนี่ยเขาก็เลยเดินตามเรามา พอเดินตามเรามาเนี่ยปรากฏว่าเราไม่เห็นลุงคนนั้นท่านนั้นแล้ว เราก็เอ๊ะ ลุงไปไหนอะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าเราก็เลยเดินไปดูในห้องน้ำชาย ก็ปรากฏว่าห้องน้ำไม่มีอีก นี่คุณพยาบาลเขาบอกว่าเห็นเป็นยังไงหนุ่ม ก็เห็นเป็นลุงแก่ๆครับเขา มาเดินมาหาผมสองรอบแล้วรอบนี้เป็นรอบที่สอง พยาบาลเขาก็งงๆนิดนึงแล้วเขาก็เดินกลับไป ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเราก็เอ๊ะสงสัยอะไร ทีนี้เราก็เหลือบตาไปที่ด้านขวาเนี่ย ปรากฏว่าไอ้น้องท่านนั้นเนี่ยมันยังลืมตาอยู่ ไม่ได้หลับเลย เราก็เลยบอกว่าเออยังไม่หลับเหรอ เมื่อกี้น้องเห็นลุงคนนั้นไหมที่มาทวงเตียงอ่ะที่มาถามว่าเตียงกูเตียงกูอ่ะ ไอ้น้องท่านนั้นมันก็ไม่พูดอะไรแล้วมันก็เอาผ้าเนี่ยคลุมหน้าตัวเองเลย ไอ้เราก็เออ ไอ้น้องมันเป็นอะไรของมัน เราก็กลับมานอนอีก ทีนี้นอนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันหลับเลยหลับยาวเลย จนไปถึงประมาณสักตี 3 ตี 4เนี่ยนะฮะน่าจะได้ ปรากฏว่า เห็นคุณลุงท่านนี้มายืน ที่ปลายเตียงนะฮะ แล้วก็เขย่าเตียง แล้วก็บอกว่าเตียงกูเตียงกูเตียงกูไอเราก็อะไรวะ ลุงเราก็โวยวายขึ้นมา นี่มันเตียงผมเตียงลุงอยู่ไหนเนี่ย นี่รอบที่3แล้วผมจะหลับจะนอนเราก็ด้วยความโมโหนะเราก็แบบว่านอนไม่ค่อยหลับด้วยเพราะว่ามาเรียกบ่อย เขาก็เตียงกูเตียงกูแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าอยู่นะทีนี้เราก็ ลุกแล้วก็ไม่ไหวแล้วก็จะไปเรียกพยาบาลมา ทีนี้ไอ้น้องที่มันอยู่ด้านขวาเราเนี่ยมันก็เหมือนมันพลิกตัวฮะพลิกตัวฮะแบบเหมือนแบบมัน ลุกลี้ลุกลนอะไรสักอย่างเนี่ยแต่เราก็ไม่อะไรน้องคนนี้มันเป็นอะไร ทีนี้ก็เลยเดินไปบอกพยาบาลเลยบอกว่าโอ้ยผมไม่ไหวแล้วทีนี้ก็คนก็ค่อนข้างจะตื่นกันหลายคนเลย พยาบาลก็เลยรีบวิ่งมาฮะงัวเงียงัวเงียก็วิ่งมาบอกไหนไหนไหน หนุ่มคนไหนคนไหน ปรากฏว่าไม่เจออีกแล้ว ปรากฏว่าคุณลุงคนนั้นหายไปอีกแล้ว ทีนี้เราก็บอกว่า ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวต้องปลุกใครสักคนมาเพื่อเป็นพยานก็เลยไปปลุกไอ้น้องคนนั้นนะฮะที่อยู่ด้านขวาของเราว่า น้องน้องน้อง พี่รู้ว่าน้องยังไม่หลับอ่ะ น้องเห็นใช่ไหมว่าลุงอ่ะมายืนตรงปลายเตียงแล้วก็มาทวงเตียงอ่ะ ไอ้น้องมันก็เลยลืมตาขึ้นมาแล้วก็พูดว่า คุณพยาบาลครับ คนที่มาทวงเตียงอ่ะ ก็คือคนที่เสียชีวิตในเตียงนี้ ที่เขาช็อกตายฮะหลังจากออกจากห้องผ่าตัดแล้วก็มาช็อกตายตรงนี้แหละครับ โอ้โหพอได้ยินดังนั้นผมเนี่ยแทบเข่าทรุดเลย พยาบาลเขาก็ตกใจ พยาบาลเขาบอกว่าใช่จริงๆเหรอหนุ่ม ใช่จริงๆครับเขามาทวงเตียงเขา มันน่าจะเป็นจิตสุดท้ายอ่ะเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาตายแล้วอ่ะ ผมเห็น3รอบเลยตั้งแต่มารอบแรกแล้วก็รอบ2แล้วก็รอบที่3เนี่ยฮะ โอ้โห เราก็นึกในใจว่าอ๋อสงสัยที่เขาเคลียร์เตียงเคลียร์เตียงเนี่ย สงสัยเขานำศพนะฮะออกไปจากเตียงนี้แล้วเราก็มานอนทับที่เขา นะตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าอ๋อ น่าจะเป็นคุณลุงเขาก็เลยดันเตียงที่เรานอนอยู่เนี่ยฮะมันเป็นเตียงเคลื่อนได้นะฮะขยับได้อะไรได้ ก็บอกว่าพยาบาลก็เลยพูดว่าอย่าไปคิดมากเลยถ้าเกิดมีพระมีอะไรก็ของพระนะถ้าเกิดเข้ามาอีกเขาก็บอกเขาไปว่าเขาเสียชีวิตแล้ว โอ้โห นั่นแหละเป็นการเจอผีที่จะจะเลยแล้วก็ คนที่อยู่ข้างๆเราเขาก็เห็นด้วยเหมือนเรา และไอ้น้องเนี่ยมันก็ไม่ยอมบอกเพราะว่ามันก็กลัวว่าเราจะกลัว เพราะเขาเพิ่งจะ นำศพไปนะฮะผู้เสียชีวิตออกจากเตียงนี้ไป แล้วเราก็มานอนแป๊บเดียวเองนะฮะพอเขาออกไปเราก็มานอนเลย นี่นะฮะเป็นประสบการณ์ที่ในโรงพยาบาล ที่ชื่อเรื่องว่าเตียงกูแล้วเขาก็มาทวงอีกแล้วหลังจากวันนั้นมา ตัวพี่เนตรเองผ่าตัดเสร็จในเช้าอีกวันหนึ่งก็ ลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ออกโรงพยาบาลตอนเย็นนะฮะ ก็ไปพักฟื้นที่บ้านฮะแล้วก็ไม่ได้นอนเตียงนั้นอีกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้น้องท่านนั้นน่ะมันจะเจออะไรอีกไหมนะฮะ นี่เป็นประสบการณ์ที่เกิดในโรงพยาบาลสำหรับตัวพี่เนตรเองนะฮะ ในตัวพี่เนตรเองเนี้ยก็เจอสิ่งพวกนี้บ่อยๆแต่บางครั้งก็ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอาจจะเจอแวบๆแต่ครั้งนี้ มันค่อนข้างเป็นเรื่อง ก็เลยนำมาถ่ายทอดให้กันฟังนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ EP นี้ ไว้พบกัน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ